One, two, three, four. สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว SD card นะครับ
โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น SD card ของ Samsung นะครับ EVO นะครับ ที่ 64 GB นะครับในนี้ก็จะมีตัว SD card นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีตัวเป็นแฟลชไดรฟ์แถมมานะครับ ด้วยนะครับ รู้สึกจะเป็น2 GB นะครับ โอเคนั้นเรามาดูของอีกค่ายหนึ่งนะครับ นี่
นี่มันมีใส่
โอเคนะครับ อันนี้เป็นของนี่เลย อีกค่ายหนึ่งจะเป็นของ Kingston นะครับ นี่ก็ 64 GB เหมือนกันนะครับ สปีดความเร็วอยู่ที่ 100 นะครับนะครับ ส่วนตัวของ Samsung นี่นะครับ นี่เลยนะครับ Samsung นี่ก็สปีดความเร็วนะครับ อยู่ที่ 100 เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ราคานะครับ เดี๋ยวผมจะบอกไว้ตอนหลังนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาทดลองดูเลยนะครับ โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทดลองนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ในส่วนที่เป็นของ Samsung ทดลองดูก่อนนะครับ นี่ใส่หน้าจอนี้นะครับ โอเค กดแล้วนะครับปึ๊บมาดูนะครับ ของ Samsung นะครับ โอ้ก็ใช้ได้นะครับ นี่ครับ อยู่ที่ 62.4 เมกะไบต์นะครับนี่ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของนี่ครับ Kingston เหมือนกันนะครับนี่นะครับ Kingston โอเคนะครับ ของ Kingston นะครับอ๋อของ Kingston จะอยู่ที่ 58.2 เมกะไบต์นะครับก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆในการซื้อ SD card นะครับ แต่เดี๋ยวลองใช้ดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค เดี๋ยวเรามา test แฟลชไดรฟ์กันต่อนะครับ นี่ครับ ที่แถมมาจากของ Samsung นะครับ โอเคเราก็จะ เสียบนะครับ ดูนะครับ ดูแล้วน่าจะใช้ไม่ได้ครับ ขึ้นขึ้นแวบๆหายๆนะครับ ถ้าผมสรุปก็คือ ใช้ไม่ได้นะครับ ก็จะใช้สำหรับตัวที่เป็น SD card อย่างเดียวนะครับ